สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องนำโชค Channel เช่นเคยค่ะ มีแนวทางหวยรัฐบาลไทยวันที่ 30 เดือน 12 65 มาฝากนะคะ ก็สวัสดีปีใหม่ค่ะ เป็นงวดส่งท้ายปี ก็ขอให้ทุกท่านโชคดี มีความสุขนะคะ ก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ ก็ชมเพื่อความบันเทิงค่ะ ไม่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันนะคะ ก็ถ้าชอบก็กดไลค์ ไม่ชอบก็ผ่านค่ะ ต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ช่วงนี้แอดไปบวชชีพราหมณ์เพิ่งจะสึกออกมาวันนี้ค่ะ ก็นำตัวเลขปู่พญานาคย่ามาฝากนะคะ ปู่ย่าพญานาคมาฝาก ก็ชมเป็นเพียงแนวทาง ไม่รู้ว่าตัวเลขจะออกตัวไหน ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ ก่อนลงทุนมีสติก่อนลงทุนทุกครั้งนะคะ ค่ะ ตัวเลขออกมาครบแล้ว สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีค่ะ